ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง เมียนอกสมรส ณ บ้านเรือนไทยหลังใหญ่โตหลังนี้ อาศัยอยู่สามคนพ่อแม่ลูก ถือว่าเป็นผู้ดีก็ว่าได้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายของมหาเศรษฐี ได้พบรักกับลูกสาวชาวบ้าน โดยที่ฝ่ายชายนั้น ก็เข้าตามตรอกออกตามประตู ครอบครัวฝ่ายหญิงก็รับรู้ เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จะมีแต่พ่อแม่ของฝ่ายชาย ให้เวลาพี่หน่อยนะชบา ไกรสอนหาโอกาสที่จะบอกเรื่องของตนให้พ่อแม่รับรู้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะไกรสอนรู้อยู่เต็มอก ว่าครอบครัวนั้นมั่นหมายตนกับลูกสาวกำนัน แม่ครับ แต่ผมมีคนรักอยู่แล้วนะครับแม่ ฉันไม่สนใจหรอก ยังไงแกก็ต้องแต่งงานกับหนูก้านตอง คำวิงวอนของลูกชายนั้นไม่เป็นผล ไกรสอนตัดสินใจนำเรื่องที่ตนพูดคุยกับแม่ไปปรึกษากับชบา แต่งเถอะนะจ๊ะพี่ ฉันไม่อยากให้พี่กับแม่ต้องผิดใจกัน ไม่เป็นไรหรอก พี่มีชบาแล้ว พี่จะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเล่า ทั้งสองช่วยกันหาทางออก จนในที่สุดนั้น ไกรสอนตัดสินใจ พาชบาไปบ้านของตน เพื่อแสดงว่าเขารักเธอและจะรับเธอเป็นเมีย ไอ้ไกรสอน เอ็งนี่นะ นี่ เมียแกตัวเหม็นกินโคลนสาบควาย ยังจะเอามันมาทำเมียอีกหรือไง มารดาทำท่าทางรังเกียจรังงอนชบาอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่พ่อของฝ่ายชาย ส่งยิ้มต้อนรับลูกสะใภ้บ้านนอกอย่างเป็นมิตร เอาเถอะแม่ เด็กเขารักกัน เราอย่าไปบังคับลูกมันเลย ผู้เป็นเมียถึงกับชี้หน้าต่อว่าสามีให้เงียบปาก ถึงอย่างไร งานแต่งระหว่างก้านตองกับลูกชายของหล่อนนั้น ก็ต้องถูกจัดขึ้น โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ส่วนหล่อน แม่ชบา กลับไปบ้านนอกเสีย ตำลึง แม่ของไกรสอนออกปากไล่ชบาเหมือนหมูเหมือนหมา จนไกรสอนทนไม่ไหว ก็ได้ ผมยอมแต่งงานให้แม่ก็ได้ ไกรสอนตกลงที่จะแต่งงาน แต่ชายหนุ่มยื่นข้อเสนอให้มารดาข้อหนึ่ง และเธอก็ต้องเห็นด้วย ลูกชายบอกกับแม่ว่า ถ้าหากมารดาอนุญาตให้ชบาอยู่บ้านหลังนี้ เขาจะตกลงแต่งงานทันที ชบา เข้าใจพี่ใช่ไหม ไกรสอนอธิบายเหตุผลให้คนรักได้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง ฉันเข้าใจจ้ะพี่ เมื่อตกลงเรียบร้อย งานวิวาห์ก็ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตโมโหลาน หลังจากแต่งงานก้านตองก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของฝ่ายชาย คุณแม่คะ ทำไมห้องมันแคบจัง ห้องน้ำบ้านหนูยังใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลย ก้านตอง เธอเดินสำรวจห้องทุกห้องนอนที่มีอยู่ในบ้าน ก่อนที่จะเห็นห้องนอนของตำลึง ก็สะดุดตาทันที โอ้โห ห้องนี้ก็ย้ายใหญ่ การตองจะนอนห้องนี้ละจ้ะ แต่นี่มันห้องพ่อกับแม่นะหนู ทำไมคะ ฉันจะนอนห้องนี้ คุณแม่จะว่ายังไง การตองชักสีหน้าใส่โดยไม่พอใจ ก่อนที่ตำลึงจะเอ่ยปากว่า เออ ไม่เป็นไรก็ได้ลูก หนูอยากนอนห้องไหน ก็เลือกตามสบาย เดี๋ยวพ่อกับแม่ย้ายไปนอนอีกห้องแล้วกันนะจ๊ะ ไกลสอนไม่พอใจ จึงเดินหนีออกจากไป ส่วนผู้เป็นพ่อก็ไม่อยากทะเลาะกับภรรยา จึงเดินตามลูกชายออกไปติดๆ นี่ แค่เพิ่งมาอยู่วันเดียวนะพ่อ เอาเถอะ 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 ใจเย็นๆก่อนลูกเอ้ย ทันใดนั้นมีกลิ่นหอมโชยมา ทำให้ท้องร้องหิวมาก เอ๊ะ วันนี้ใครทำกับข้าว ทำไมกลิ่นหอมจัง ลอยมาถึงนี่เลย สองพ่อลูกเดินไปที่ครัว ก่อนจะเห็นชบายืนถือทัพพีตรงหน้า ชบา น้องทำกับข้าวเองเหรอ อ๋อ จ้ะ พอดีว่างๆ ก็เลยลองทำกับข้าวให้พี่ชิมน่ะ อำนวย ผู้เป็นพ่อของไกลสอน คิดในใจว่าลูกชายของตนนั้น เลือกคู่ได้เหมาะสมแล้ว พ่อชิมหน่อยสิจ้าแม่ชบา ไม่ใช่แค่ชิมอย่างเดียวเท่านั้น แต่ทั้งสามคนนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างอร็ดอร่อย ไอ้นี่มันอะไรกันกลิ่นตุตุชอบกล อ้าว หนู มาชิมข้าวก่อนสิ ชิมดูชิมดู จะบาทำเองนะ ไม่เอาหรอกค่ะพ่อ เหม็นจะอ้วก การตองทำสีหน้าท่าทางสะดีดสะดิ้ง ก่อนจะเดินสะบัดก้นออกไป เฮ้ย อย่าสนใจเลยนะหนูชบาเอ้ย นายอำนวยนึกไม่ออกเลยว่าสะใภ้คนที่จะมาเป็นภรรยาที่จะมาให้ลูกชายตนนั้นจะแผลงฤทธิ์อะไรอีก ภายในภาคหน้าที่จริงเขานั้นก็เตือนภรรยาแล้ว ว่าอย่าตามใจก้านตองเธอมาก แต่ตำลึงก็เถียงสามีกลับ กลายเป็นว่าผู้เป็นสามีต้องผิดซะเองอย่างนั้น สะใภ้ฉันน่ะนะมีแค่หนูก้านตองคนเดียวเท่านั้นล่ะคนอื่นไม่เกี่ยว หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป คุณแม่คะเอาผ้าหนูไปซักให้หน่อยสิคะ อ้าวทำไมผ้าหนูไม่ซักเองล่ะจ๊ะลูก ก้านตองพูดชักสีหน้าใส่ตำลึง โดยที่ไม่สนหัวงอกหัวดำเลย ก่อนที่เธอจะเดินสะบัดก้นเหวี่ยงหน้าหนีออกไป แม่คะ เอาผ้าไปซักให้หนูด้วยนะ หนูซักเองไม่ได้หรอก แม่คะมาเดี๋ยวหนูไปซักให้เองนะคะ เออดีดีเหมือนกันเอ๊ะใครแม่เธอยะอย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะ แม้จะไม่ชอบหน้าชบาแต่ตำลึงก็ยกผ้ากองโตที่ชบาอาสาจะซักให้ แล้วเดินเชิดหน้าออกไปจากบริเวณนั้นไปอยู่บ้านนั้นเป็นยังไงบ้างนะลูกเอ้ย โอ้ย หนูเบื่อจะตายคุณพ่อเจ้าขาเบื่อมากเลยอยู่ที่นั่นอึดอัดก็อึดอัด อดทนหน่อยนะลูกเอ้ย ฮุบสมบัติมันมาให้หมด เราจะได้สบาย ตำลึงไม่รู้เลยว่ากำนันที่เธอคิดว่าร่ำรวยแท้จริงแล้วเป็นบุคคลล้มละลายแค่ชายวัยกลางคน ที่เอาเพชรปลอมมาหลอกล่อตำลึงถึงกับตาโต จึงอยากได้ลูกสาวของเขามาเป็นลูกสะใภ้ คนรวยกับคนรวยเกี่ยวดองกันมีแต่เจริญ นี่คือสิ่งที่ตำลึงคาดการเอาไว้ หาอะไรล่ะตำลึง ก็หาสร้อยคอน่ะสิฉันจำได้ว่าฉันวางไว้ตรงนี้นี่นา อำนวยช่วยภรรยาหาสร้อยคอหนักหนึ่งบาท หรือค้นอยู่สักพักก็ไม่พบ หรือว่านางชบาจะเป็นคนขโมยไป ทำไมไปโทษชบาอย่างนั้นเราเราไม่มีหลักฐานนะ นางตำลึงพูดสวนสามีไปว่า นอกจากเธอกับสามีก็มีแค่ชบาที่เข้าออกเท่านั้น เดี๋ยวนะชบาเข้าออกอย่างนั้นหรือ ผู้เป็นเมียสารภาพตามตรงว่าเธอเป็นคนใช้ชบามาทำความสะอาดห้องนอนแทบทุกวัน มันคงโกรธที่ฉันใช้มันมาทำความสะอาดห้องแทบทุกวันนะสิ อำนวยได้ยินเช่นนั้นถึงกับส่ายหัวคิดไม่ถึงเลยว่าเมียของตนนั้นจะเป็นคนอคติได้ถึงเพียงนี้ไม่หนำซ้ำยังกล้าใช้ชบาทำงานบ้านอีกด้วย แล้วนี่มันหายหัวไปไหนล่ะ ตั้งแต่เช้าฉันยังไม่เห็นหน้ามันเลย พอได้แล้วตำลึงไม่ลองถามลูกสะใภ้ของเธอดูล่ะ อำนวยพูดเป็นในก่อนที่จะเดินออกไปจากห้องแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตำลึงคิดได้และหล่อนจะไม่มีทางคิดอย่างนั้นแน่นอน เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่เสียงดังไปถึงห้องหนูเชียว สร้อยเพชรของแม่นะสิจ๊ะมันหายไป ก้านตองรีบหันหน้าหนีก่อนที่จะตั้งสติแล้วรีบหันกลับ คุณแม่แน่ใจแล้วหรือคะ แน่ใจซะยิ่งกว่าแน่ใจซะอีกลูกแม่หาจนทั่วแล้วล่ะต้องเป็นนางชบาแน่ๆเข้าทางก้านตอง เมื่อแพ้รับบาปเป็นศัตรูหัวใจของเธอ ฮึม สมน้ำหน้า ทีนี้ล่ะ คุณแม่คงจะไล่แกออกจากบ้านอย่างแน่นอน นางชบา หนูว่าอะไรนะจ๊ะก้านตอง อ๋อ เปล่าหรอกค่ะคุณแม่ ไม่นานจากนั้นไกลสอนกับชบาก็เดินเคียงคู่กันมาในมือของเขาทั้งคู่ถือถุงกระดาษพรุงพลังไปหมด มาแล้วเหรอแม่ตัวดี ก้านตองกระชากแขนของชบาอย่างแรงจนถุงกระดาษที่อยู่ในมือนั้น หลุดลุยออกลงพื้น ต่อจากนั้นหล่อนก็ยังยกมือทำท่าทางที่จะตบชบาแต่ไกลสอนห้ามไว้ได้ทัน นี่มันอะไรกันก้านตอง ถึงต้องลงไม้ลงมือกันอย่างนี้เลยหรือ แหม ก็คนดีของคุณพี่นะสิคะมันขโมยสร้อยคอของคุณแม่ไป สร้อยไปกันใหญ่แล้วใครบอกว่าฉันขโมยไป ชบาสวนกลับทันควัน นี่แหละ มีแต่เธอที่เข้าออกห้องฉัน ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครกันนางชบา ตำลึงรีบออกตัวปกป้องลูกสะใภ้ แต่เมื่อเช้าหลังจากที่หนูทำความสะอาดเสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณก้านตองก็เข้าไปนะคะคุณแม่ เอ่อคุณน้านะคะ ถ้าไม่เชื่อลองถามเธอดูก็ได้ ก้านตองรีบหันหน้าหนี จริงเหรอจ๊ะหนูก้านตอง เอ่อ อ๋อคือว่า ก็หนูเห็นคุณแม่เปิดประตูทิ้งไว้ก็คิดว่าคุณแม่อยู่ในห้องอะค่ะก็เท่านั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลยจริงๆนะคะ การตองยังได้ร้อนตัวบอกไปอีกว่าสร้อยคอที่วางอยู่บนโต๊ะหนังสือนั้นเธอไม่ได้หยิบมันไป เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ หนูรู้ได้ยังไงว่าแม่วางสร้อยคอไว้บนโต๊ะหนูก้านตอง อำนวยตัดบทแนะให้ตำลึงไปค้นที่ห้องนอนของก้านตองให้รู้เลยว่าเธอนั้นได้เอาไปหรือไม่ ไม่นะคะไม่นะคะ ทำไมล่ะจ๊ะ ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวนี่นา หนูไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายที่ห้องของหนูนะคะคุณแม่คุณพ่อ ก้านตองห้ามทันควันแต่เธอนั้นก็ห้ามไม่ทันแล้ว ทันใดนั้นตำลึงก็เข้าไปดูในห้องของเธอมันอะไรกันจ๊ะนี่ขวดเหล้าพวกนี้ ตำลึงตะคอกเสียงถามก้านตองอึ้งและเธอก็ตอบตะกุกตะกัก ว่าเขานั้นดื่มเหล้ามึนเมาเพราะเครียดที่สามีไม่รักไม่สนใจ ขนาดแต่งงานแล้วก็ยังไม่วายที่จะลืมคนรักเก่า ถึงขั้นต้องเอาคนรักเก่ามาอยู่ด้วยกัน คุณแม่ต้องโทษลูกชายคุณแม่นะคะ มาโทษหนูได้ยังไงลูกชายคุณแม่ต่างหากที่เป็นคนผิด ไกรสอนไม่พูดอะไรเพราะเขายอมรับอย่างลูกผู้ชาย ว่าระหว่างเขากับเธอมันไม่ใช่ความรัก นอกจากชายหนุ่มยังรู้อีกว่าแท้จริงแล้วก้านตองเธอมีสามีอยู่แล้วและยังไม่ได้เลิกกันด้วยซ้ำ หา นี่พ่อกำนันย้อมแมวให้ฉันหรือไงโอ้ยฉันจะเป็นลม จากนั้นตำลึงก็หมดสติไป จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย คุณน้าคะฟื้นแล้วหรือคะ ใบหน้าของชบาคือสิ่งแรกที่ตำลึงมองเห็น ทำให้หล่อนย้อนกลับไปนึกถึงการกระทำของตนเอง ที่เคยกระทำไม่ดีกับชบาเอาไว้ เธอไม่โกรธฉันหรือไงชบา ชบายิ้มตอบรับว่าเธอเข้าใจตำลึงทุกอย่าง เธอจึงไม่ถือโทษโกรธตำลึงเลย ไกลสอนเห็นทั้งสองปรับความเข้าใจกันได้ก็โล่งใจ แม้ว่าชบานั้นจะไม่ใช่เมียในทะเบียน แต่เธอก็คือลูกสะใภ้ตัวจริงของแม่ตำลึงไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ไกลสอนก็ขอหย่ากับก้านตองตอนแรกก้านตองก็ไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้ แต่พอถูกขู่ว่าจะแจ้งความ เรื่องที่เธอขโมยสร้อย และทรัพย์สินต่างๆของแม่ตำลึงไปขายหล่อนก็ยอมเซ็นใบหย่าแต่โดยดี ในที่สุด ชบากับไกลสอนก็ได้อยู่กินแต่งงานกันอย่างถูกต้องนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ